มันกรอบมากทุกคนได้มาแล้วนะครับทุกคนแมงกะพรุนหัวกระสุน มันนี่อะไรเนี่ยเนี่ยทุกคน มันกรอบมากมันไม่มีรสชาตินะครับทุกคนแต่แบบกรอบมาก อือ นี่แหละ ว้าวมันกรอบมากทุกคนตัวอะไรนะเนี่ย ว้าว ผมก็ได้มาไม่แพงมากนะครับทุกคนเพราะว่ากินช้ากว่าคนอื่น เอาจิ้มเยอะๆดีกว่า อืม จิ้มเยอะๆอย่างนี้ ว้าว จริงๆแมงกะพรุนไม่มีรสชาตินะครับทุกคนแต่ว่าแบบ มันกรอบอ่ะมันกรอบอร่อย ว้าว